ด่วนเตรียมตัวลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาท ผ่านแอปทางรัฐ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับแอปทางรัฐนะครับมีเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับ เมนูที่ชื่อว่า ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอล wallet หรือเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทนั่นเองนะครับ ภายใต้เมนูนโยบายรัฐบาลในแอปทางรัฐนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราจะพบเมนูลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet นะครับ แต่ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้นะครับ น่าจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ เราต้องลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐให้รีบลงทะเบียนเอาไว้นะครับ เพราะว่านะครับเร็วๆนี้นะครับรัฐบาลจะประกาศให้ลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล wallet 10,000 บาทนะครับ ถ้ารัฐบาลประกาศให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ อาจจะมีประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ที่ลงทะเบียนพร้อมๆกันนะครับ ระบบมันอาจจะล่มได้นะครับ เหมือนครั้งที่ผ่านมานะครับ ที่เราลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ หากใครที่ยังไม่รู้ว่าเราสามารถลงทะเบียนแอปทางรัฐได้อย่างไร ให้เปิดดูคลิปที่ผ่านมานะครับ ทาง Cyber Channel ได้ลงคลิปอธิบายวิธีการสมัครแอปทางรัฐเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ให้เข้าไปเปิดดูได้เลยนะครับ ให้รีบลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าระบบมันอาจจะล่มนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนพร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับ ตอนที่รัฐบาลประกาศให้ลงทะเบียนดิจิตอล wallet 10,000 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจในการลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับ ก็ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆ จะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ